รถไฟความเร็วสูงที่เชื่อมต่อเขตปกครองพิเศษฮ่องกงและจีนแผ่นดินใหญ่กลับมาให้บริการอีกครั้งหลังจากระงับการบริการไปเกือบ สาม ปี โดยรถไฟขบวนแรกนี้เป็นรถไฟความเร็วสูงออกจากสถานีเกาลูนตะวันตกของฮ่องกงไปยังเมืองเซินเจิ้นมณฑลกวางตุ้งทางตอนใต้ของจีน การกลับมาให้บริการรถไฟความเร็วสูงกวางโจวเซินเจิ้นฮ่องกงเกิดขึ้นหลังมีการผ่อนคลายมาตรการโควิด สิบเก้า เมื่อวันที่ แปด มกราคม
就上个月过来香港的，本来就打算在香港那边，本来是要过年的，
ชาวจีนหลายคนที่ทำงานในฮ่องกงบอกว่า บริการนี้เป็นทางเลือกที่สะดวกและประหยัด
没想到开关了，
ในการเดินทางกลับไปร่วมฉลองตรุษจีนที่จีนแผ่นดินใหญ่
高铁开通了，就
ผู้โดยสารคนนี้บอกว่ามาที่ฮ่องกงเมื่อเดือนที่แล้วและวางแผนจะอยู่ฮ่องกงในช่วงตรุษจีน แต่เมื่อพรมแดนเปิดอีกครั้งจึงเปลี่ยนแผนกลับไปฉลองที่บ้าน
反正我是去昆明，然后过年。
ผู้โดยสารอีกคนก็บอกว่ากำลังไปยังคุนหมิงเพื่อเฉลิมฉลองตรุษจีน
选高铁的原因主要还是因为飞机相比的话，它价格能比飞机便宜一千多块。
และเลือกนั่งรถไฟความเร็วสูงเนื่องจากประหยัดเวลาและถูกกว่านั่งเครื่องบินกว่า ห้าพัน บาท เจ้าหน้าที่จากเซินเจิ้นบอกว่าการที่รถไฟกลับมาให้บริการอีกครั้งทำให้หนึ่งชั่วโมงของการเชื่อมต่อของอ่าวกวางตุ้งฮ่องกงมาเก๊ากลับมามีชีวิตอีกครั้ง
此次恢复通。
โดยหลังจากนี้จะปรับแผนการให้บริการเพื่อรองรับผู้โดยสารที่เพิ่มขึ้น